ไอ้ไอ้คุณ
อะไรวะ เดินทางระยะสามพัน
ไอ้คุณ
ไหนวะไอ้คุณ
คนไอ้เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง ไอ้คุณ ไอ้ขุนแผนไอ้ขุนแผนแขวนกระติก
ไอ้ ไอ้ นึกถึงในหนังอะไรนะ
เอาไอ้เหี้ยไอ้คุณติดตามเว้ย
ใช่คุณคุณเนี่ยมาซ้อมปะเนี่ย
เออ มาซ้อมหรือเปล่า
แต่เบอร์หนึ่งไปคนเดียวนะ เอส อาร์ ซี เลยถ้า เอส อาร์ เค นี่ผมจะเรียกเอกฮาร์ดร็อกเกอร์นะ <laughs> ดีเป็น เอส อาร์ ซี
ไอ้คุณ
คุณอยู่ไหนอะ อ้าวคุณขึ้นรถไปกับพี่ละ
ไอ้คุณมามึงอะไม่มาละ
อ่ะ
มึงอะต้องมาด้วย
เอาละ มวนโชว์กันหนึ่งรอบ ไปคุณใส่เฮ้ยคุณหูกระต่ายวะ วันนี้ก็นะ
เอ๊ะกูจะมาเมืองนี้อีกแล้วโอ้โหอีกแล้ว
หิน โอ้เมืองนี้อยู่ขอบวงเลยสบายสบาย ระหว่าง airdrop กับรถถังอะไรดีกว่าวะพี่ไม่ตอบเลือกรถถังนะ
นะไม่รู้ดิ
ไม่รู้อ่ะผม summon รถถังละ summon ลงบนหลังคา
เรียบร้อยคูณแปด
เจอคูณแปดเร็วจังเนาะ
อ้าว ไม่ได้เจอมันบอกเดินทางสามพันได้คูณแปด
อ่ะได้แล้วเหรอ
อืม
สุดยอด
Five minutes later.
อะไรเบอร์หนึ่งไอ้คุณ กำลังใส่อุปกรณ์ซ่อม
ครบวงจร
แล้วทำไมแม่งหน้าตาข้างหลังรถนี่แม่งทำไมเหมือนสิวเลยเหี้ย
โดนยิงมาพี่ หนิมกินหรือว่าลงน้ำมาเพลียงเกาะ
เอา
ขึ้นไม่รอด ทำไมรถมันสนิมขึ้นอ่ะลายมันผุๆจังวะ
เออ
ปกติมันจะเนียนกริบไม่ใช่เหรอ หรือเปล่าหรือว่า texture ใหม่แล้วเราไม่ได้สังเกตวะ
เฮ้ยภาพมันสวยขนาดนี้
มาดักไอ้พวกมาดึงชาวบ้านเขา เฝ้ารถไว้สักคนนะที่จริง
โอเค
เสร็จ คือฟาร์มก่อนก็ได้แล้วฟาร์มเสร็จอยู่ในรถ แต่ตอนนี้วงกระเถิบไปอีกหน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่ขยับนะกระเถิบเจอครับกระเถิบ
นิดเดียวจริงไอ้เหี้ย
ใช่มันคิดในใจว่าเอ้ยพวกนี้บ่นนักใช่ไหมเรื่องวงเอาไป <laughs>
แล้วก็เถิบสองวงแม่งอยู่ใกล้ๆกูด้วย
ใช่ บ่นนักจัดให้เลย
สำเร็จ ทำลายล้อรถสิบห้าเส้นแม่งได้เกาะสาม
อะไร เรารถถังนะอะไรมันเต็มอ่ะอ๋อเก็บยาไปเรื่อยๆเผื่อเจอคูณหกคูณแปดคูณสิบสองคูณสี่อีกแล้ว
นั่นใกล้ๆด้วย
มีร้านขายของไหมเนี่ยแถวนี้
มีแต่ว่าอยู่อีกฟากหนึ่ง
อะไรเอ่ย ไกลเลยนะ ได้อยู่ได้อยู่ได้ยามาสามอันละ
ได้แล้วก็มานั่งนิ่งๆอยู่ในรถก่อน
ไปไปลอยอยู่ในน้ำไหม
ไม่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 
<laughs> อยากอวดอวดว่ารถเราลอยน้ำได้ วงเริ่มขยับ
ไอ้คุณน่าจะงงเล่นเฮียอะไรกัน กูมาหลบเฉยๆนี่
ใช่ มันใส่ชื่อมันชื่ออะไรวะ ซากุระเหรอ ซากุระคุรุมิ
ยี่
ศูนย์สอง
อ๋อนึกว่านึกว่ายี่ห้อรถบังคับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซากุระนั้น มันคือซากุระคุรุมิ
ซากุระแควกลูปิ
เอ็ม ยี่สิบสี่ วงกระเถิบ วงก็ยังกระเถิบต่อไป อยู่ข้างหน้า อยู่ในน้ำ
โอ้ยบนเขาเต็มเลย
ใช่ เราอ้อมไปหาที่สิงเงียบๆดีกว่า
มันจะมีด้วยเหรอจุดที่เงียบๆตอนนี้น่าจะไม่เหลือแล้วเนี่ย
ไม่มี ใช่ที่จะหาน้ำมันเผื่อไปสักถังนี้หาไม่ได้เลย ไปไปแคมป์แถวหินแถวอะไรก็ได้
ไปเนี่ยมันไปอยู่แล้ว
ใต้สะพานมีสะพานไหมไม่มีได้อยู่ในน้ำมันเป็นเป้านิ่งเกินอ่ะเพื่อนยิงง่าย
ใช่ไงนี่อ่ะ
ใช่ มีอยู่คนเดียวด้วยเหรอ
เออ
ขึ้นรถดิ
เอาดิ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 
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
เอาดิ
มันต้องลงจากรถยิง เออ นี่แหละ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 อันนี้แหละอันนี้แหละ เดี๋ยวนั่นแหละตรงไปข้างหน้า โอเคพอพอพอ อย่าเลยเดี๋ยวเลือดรถถังหมดพี่ ไม่คุ้มไปหาอะไรที่อยู่ในวงดีกว่า
เอา
เฮ้อ
อืม
ยังอุตส่าห์เกี่ยวมาอีก แปะ
<laughs>
เอาจนได้ มา มาทำไมแถวนี้ ขอเคี่ยคูณสี่เหมือนเดิม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขึ้นรถดีกว่า
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
อะไรอะ ยิงไม่ได้ เพื่อนซ่อมรถให้อะ เอ้ย ไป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  ไอ้คุณขับ
<laughs>
ไปคุณไป ไม่เล่นกับมันละ เห็นไหมนั่นน่ะคนต้นไม้สายมือหนึ่ง
กูไม่ได้ขับกูไม่ได้ขับ
คุณเข้าวงเลยคุณ วงไม่มีที่เล่นอ่ะเออเข้าวงไปเลยหาที่อยู่อยู่ไหนก็ได้ ชนเลย อืมนิดเดียว
<laughs>
อี ต้องปาดตูดเมื่อกี้แล้วหมุนเลย กลายเป็นลูกข่างเลยผมบอกให้
ไปดูข้างบนหน่อยดิ
เดี๋ยว
มึงอย่าจอดดิ คุณ
ไม่ไม่ไม่ถ้าไม่มีใครยิงไม่เป็นไร พี่ย้ายไปขับก็ได้ คุณจะซ่อมรถ คุณซ่อมรถคุณซ่อมรถคุณซ่อมรถ
คุณซ่อมรถคุณซ่อมรถ
อ่าซ่อมเสร็จแล้ว ไอ้กระเป๋าครบวงจรอ่ะมันซ่อมได้
เอาเหรอ
ใช่
ยิงจากไหนวะ
เขาอีกด้านหนึ่งอยู่ในหญ้า อยู่ยอดเขาฝั่งนี้ไม่มีที่อยู่อ่ะพี่
เอากูไม่ได้มาที่ยู
ก็หาที่เล่นนะ แกละ
ขึ้นมาไล่เหยียบมันนี่
มีคนซ้ำให้ด้วยนะ <laughs> เชี่ยโอเค
<laughs> กู
แถวนี้อยู่ได้ไหมเนี่ย
กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูไล่เหยียบแม่งเลย
ไม่โดนไม่โดน เอ้ย เลือดลดเหลือไม่ถึงครึ่งแล้ว
อ่าเจอแล้วมันอยู่ไหน
รีบไปพี่จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วรีบไปจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วถอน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  เอ้ยมีคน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  โอเค
ตายเปล่าวะ ไม่ตายอ่ะ
จะระเบิดแล้ว <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละไม่ตายแค่เลือดลด ตายยัง
ไม่ตายไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเราต้องไปเข้าวงอ่ะ โอเค คุณซ่อมแล้วคุณซ่อมแล้วขึ้นมาหน่อยอีกแล้ว เอาคุ้มเหมือนกันนะรถคันนี้ เฮ้ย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  รีบรีบคุณ ไปนะคุณ โดนละเพ่นละ หลังหินหลังหิน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนหัวไม่น็อกโดนหัวไม่น็อกโดนหัวไม่น็อก ออก
โอเคเอารถเป็นที่กำบังได้อยู่
เอ้ยเกือบโดนชน ไอ้เหี้ยกระสุนหมด มามามาต้นไม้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  ไหนตีเมื่อกี้ขึ้นไปไหนแล้วอะ ยิงจากไหนอะต้นไม้เหรอ
แถวๆนั้นแหละ
ผมไม่เห็นนะไม่เห็นเงา เราก็ยังอยู่ในวงได้นะเอารถเป็นกำบังได้อยู่
ใช่
อยู่ในควันนะอยู่ในควันนะไอ้ควันสองสีอะ ระเบิดไป บี แซด เหรอ บี แซด บี แซด บี แซด โอ้ยเฮีย ไอ้คุณ
ไอ้เหี้ย
ไอ้คุณโผล่มาบังกระสุน
นั่นไงนั่นไง
น็อกหนึ่ง หมดยัง
ยัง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 ซ้าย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 นั่น
อื
โอ้โหที่สองตัวเดียว
ม